Explode like a
โอเคทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาเอารถสองคันนี้ไปแข่งกันอีกเทื่อเนาะอันนี้เป็นแข่งว่าง่ายๆแข่งรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเนาะที่เราจะเอาปักดำเผือกมาแก้แข่งขาวเนาะถ้าบอชนะรอบนี้ก็คือแบบโอเวอร์เกมเนาะคือเราสิบอกมาแข่งเนาะสิปันบีมาแข่งใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้สิมาอัปเดตรถแต่ละคันว่าเปลี่ยนอย่างไปแน่เนาะหลังจากที่เราคลิปที่แล้วเรามาไล่แข่งขาวมาเนาะแข่งขาวไล่ตัวนั้นได้134 GPS เนาะตัดเนาะนี่แข่งขาวแต่ว่าคันนี้ยังไม่ทันลงเนาะก็หาประกอบยูทูบแล้วยังไม่ทันลงคันนี้โอเคเอามาคันขาวก่อนมา นี่เนาะคันขาวของเราก็ จากคลิปที่แล้วก็เขาจนแห้งเนาะนี่นี่เบิ่งไกลๆนี่ นี่เขาจนแห้งเขาเนาะนี่ จนแห้งแบบไม่อันนี้เป็นโค้งใกล้เต็มระบบแล้วเนาะคันนี้ย่นแห้งแล้วก็ย่นโค้งอย่างเต็มเลยเนาะนี่ย่นโค้ง อันนี้เป็นลูก53 AKS คือเดียวเนาะอันนี้ก็หัวนุ่นคือกันเนาะอันนี้แคม AKS เข้มแข็งแบบไว้งานจะอะไรแบบ AKS ทั้งคันเนาะตัวนี้เนาะ อัปเดตสมีแหละตัวนี้วิ่งไร ขอแจ้งก่อน สเตอร์ข้างหลังเป็นเจ้าซี่เนาะตัวนี้ เจ้าซี่คือเก่าเนาะนี่ โอ้บอยง่าย โอ้ ขับได้ยังไง มาเบิ่งคันนี้ของเฮาดำเพือก ดำเพือกของเฮากะ ต่อจากคลิปที่เฮาอัปเดตตัวนั้นเนาะเฮาไปเห็นลูกใหม่ ให้เป็นลูกเอ้ยแว่นเขาเปลี่ยนลูกใหม่ก็คือเป็นลูกหัวนู่นเนาะของยี่ห้ออย่างกับบูเนาะเป็นลูกหัวนู่นเนาะกำลังอัดอยู่ที่203ตัวนี้เนาะอันนี้กำลังอัดอยู่ที่250เนาะตัวนี้เป็นแคมแข่งเนาะตัวนี้เป็นแคม B2 เนาะแคม1,000 เมตรคือกันเนาะแต่ว่าเป็นแคมของคนละแบรนด์เนาะตัวนี้อันนี้แคมของสร้างลิ้มกระทุ่มแบรนด์เนาะ โอเค เขาได้จัดใหม่หลายอย่างเนาะเขาได้ไอ้ไม่หวะ เขาได้เฮ็ดล้อลื่นอีกเนาะนี่ ล้อลื่นนะจ๊ะรอบนี้เห็นบ่ล้อลื่นนะจ๊ะ คนลื่น กำนี่ ลื่นจริงๆมานี่เนาะมาเบิ่ง ข้างหลัง เขาย่นโค้งเขาเนาะเขาย่นอาร์มเนาะเปลี่ยนอาร์มใหม่เนาะนี่เป็นอาร์มสู่อาร์มย่นถอยหูเนาะตัวนี้ อาร์มย่นสุดโค้งเนาะเบิ่งยังไงดูนี่เนาะ ย่นสุดโค้งเนาะนี่ เปลี่ยนอาร์มใหม่เนาะตัวนี้อาร์มย่นสุดโค้งเลยแล้วก็ไปใส่ไปท่อจีนเนาะท่อจีนไปอะไรเนาะสตือ14 27เนาะตัวนี้เนาะตัวนั้น24เนาะตัวนั้นทางหน้าขอบกเนาะทางหน้าเนาะอันนี้14 27เนาะตัวนี้ที่ประมาณนี้แหละ น้ำมันก็เป็นน้ำมัน95เนาะนี่ แต่ว่าน้ำมันเนาะ น้ำมันเป็นน้ำมัน95เนาะนี่ทั้งสองคันเนาะอันนี้ก็น้ำมัน95เนาะตัวนี้ใส่เรียบร้อยแล้วตัวนี้2 ลิตร อันนี้มัน95 2 ลิตรเนาะใส่เรียบร้อยแล้วแต่ก็เข้ากับ อันนี้มาเติมคันนี้เนาะน้องน้ำซุปของเรา นี่ เปิดเลงไข่มันไข่มาได้ป่ะ โอเค ก็จะไปครับชมคลิปเนาะ สำหรับคนสนใจเสื้อเนาะนี่ เสื้อเนาะ ตอนนี้ยังไม่หลายเนาะ เสื้อเวอร์ชันตัว ลายเดิมเมนยังเป้ใส่ XL เท่านั้นเนาะสั่งได้ที่เฟซ ZenBanDaeng เนาะตัวนี้นี่อันนี้เสื้อรอบนี้คือหมดแล้วหมดเลยเนาะบุมีขายเนาะตัวนี้เนาะหมดแล้วหมดเลย ตัวนี้เป็นสีลุ้งเนาะนี่สีลุ้ง อันนี้คือกันเนาะถ้าหมดรอบนี้คือหมดแล้วหมดเลยเนาะบ่มีขายแล้วครับบ่ได้สั่งผลิตต่ออีกเนาะฮอนซีเปรียบใหม่อีกเนาะมา หมดแล้วหมดเลยเนาะบ่มีขายอีกแล้วโอเค ประมาณนี้ ส่วน คันนี้แม่นสเตอร์14 27เนาะถ้าเข้าไปมอบแข่งกัน ระยะทาง600 เมตรนี้ถ้ามันตัดเขาจะเปลี่ยนสเตอร์ใช่ไหมเนาะ26เนาะตัวนี้ เปลี่ยน14 26เนาะนี่ถ้ามันตัดเนาะเดี๋ยวลองแข่งอีกลองแข่งยักล้านหนึ่งสองล้านกันเนาะถ้ามันตัดถ้าบทชนะขั้นขาวเขาจะมาเปลี่ยนสเตอร์ตัวนี้เนาะถ้ามันตัดกันเนาะ ถ้ามันโบตัดก็คือโบเปลี่ยนเนาะถ้ามันตัดแล้วเขาจะมาเปลี่ยนตัวนี้เนาะใส่โอเคแล้วเมื่อกี้ขั้นขาวขั้นขาวนี้กล้อง remap เนาะกล้อง remap เปิดรอบอยู่ที่10,000เนาะคันนี้กล้อง remap เปิดรอบอยู่ที่9,800เนาะตัวนี้9,800นะคันนั้นเปิดรอบที่9เอ้ยเปิดรอบอยู่ที่10,000เนาะโอเค ถ้าบทชนะรอบนี้ก็คือซอมเมเคเนาะซอมเมเคย่อมาจากภาษาอาหรับเนาะภาษาอาหรับก็คือบทชนะเนาะโอเค เบิ่งคันนี้ลื่นป่าวะเบิ่งล้อคันนี้เลย เดี๋ยวเบิ่งล้อคันนี้ลื่นป่ะ แป๊บนึง โอ้บ่ลื่นบ่ลื่น บ่ลื่นบ่ลื่น ไม่อยากจะโม้ อย่าเบิ่งคันของเขาเนาะบอกเลยคันนี้เขาโคตรลื่นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอีกทีเด้อ โอ้ ล้อไม่เช่เลยนี่ นี่หมุนติ้วๆเนาะเบรกปีเตอร์ นี่ สูตรใหม่ชุดใหม่ชุดล้อลื่นโอเคบ้านนี้เนาะ เดี๋ยวแข่งรอบนี้กะถ้าบทชนะก็คือเขาจะบได้แข่งอีกแล้วเนาะคันนี้เขาจะไปเฮ็ดดีใหม่เนาะเฮ็ดดีใหม่เฮ็ดลูกใหม่เฮ็ดเอียงใหม่เลยเนาะดีมเนาะจะเอาดีมาแหละมาเกเนาะดีมกับดีมเนาะบัดนี้บางทีเอาดีมาจิตัดแบบนี้เนาะเฮ็ดทรงโครงไก่เนาะตัดยนเฮียยนเสียงหลายๆอย่างเนาะโอเค มานี่เดี๋ยวฟังเสียงก่อน ฟังเสียงคันนี้ก่อนเดี๋ยวเลยเถอะวะ โอวาวีเค มาฟังเสียงคันนี้ อ้าว ปวดเตียนรุ่นคันห้านะคุณปวดเนี่ย ลองเสียงได้แล้วไหม ฟังไกลๆ ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ประมาณนี้เนาะเสียงแล้วเนาะ รอบตัดอยู่ที่9,800เนาะ เดินเอ้ยตอนนี้ไม่ได้อยู่เดินรอบเนาะเปิดรอบอยู่ที่9,800เนาะตัดรัวๆเลยค่ะนี่โอเค เดี๋ยวเฮาตัดไปต่อที่เฮา เอ้ย คันนี้ตั้งแต่เฮาให้ลูกมายังบ่ทันโลกเนาะถ้าบ่ชนะรอบนี้ก็คือว่าอะไรเนาะเดี๋ยวรอบนี้จับจี้เบิ่งกันเนาะคันนี้เนาะจับจี้จาก เป็นไงวะ ECU เฮ้ยแม่น จับจี้จาก Super Connect เนาะ เดี๋ยวสิเชียบ Super Connect ในคันนี้แล้วก็จับจี้เบิ่งเนาะไล่เบิ่งเนาะว่ามันสิน้ำมันหนาน้ำมันบางตัวใดเนาะเฮากลับไปจูนใหม่อีกทีนึงเนาะคันนี้คันขาวคือไล่จบเรียบร้อยแล้วเนาะคันขาวไล่จบแล้วสำหรับ RGC 250เนาะไล่600เมตรเนาะประมาณนี้แหละคันขาวโอเค ตามไปตอนที่เฮาไปแข่งรถกันเลย let's go จอก่อน ลืมเปิดเสียง มันสิดับเนาะ เปิดเสียงไมโครโฟนเลยเนาะ ไป โอเคเดาโอเคนี่ นี่แหละไป มา โอ้ โอ้ ขนาดเท้าเจี๊ยยังหมดท่านเนาะ งึดตาย เมื่อกี้วัน รถ3 G หนึ่งคันนี่ ไม่ตัดจ้ะวะ ไม่ทันขนาดเจี๊ยยังไม่ทันคันนี้อยู่งึดตาย โอ้มาไหนมาอีกแล้วนี่ อุ่นจักก่อน ไป เลยออกมือเลยวันนี้รอบสุดท้าย ไปฮะ เห็นไหมบ่เห็นไหน ไป โอ้ ตัดแล้วรถตัดก่อน ตัดแล้วรถตัด โอเคทุกคน เมื่อเปลี่ยนสเตอร์ก่อนเนาะรถตัดรถตัด มาไหม รถตัดแต่เทิงผู้ ตัดแล้วตัดอยู่เทิงผู้ ไปมือเลยไหม เออขาลงตัดเลยเดี๋ยววะตัดตั้งแต่เทิงผู้ได้ มาชิงเลย โอเคเนาะหลังจากนั้นเราก็ได้มาฮอนเฮือนแล้วเขาเปลี่ยนสเตอร์ใหม่เนาะนี่ เป็นสเตอร์ทางหน้า14เนาะทางหลัง26เนาะนี่26เนาะนี่เมื่อกี้นี้เป็นทางหลัง27เนาะทีนี้14 27เนาะมันตัดอยู่ที่127 GPS เนาะมันตัดอยู่ที่127 GPS ตัดอยู่ประมาณ400เมตรหรือ500เมตรนี่แหละเนาะประมาณนั่นแหละมันตัดก่อนเนาะก็เลยยกคันเร่งก่อนเนาะเดี๋ยวรอบนี้ไปลองใหม่เนาะรอบนี้เป็น14 26เนาะรอบนี้มารอบนี้สตาร์ทบ่แต่ว่าคันนี้เป็น นี่เนาะเอาบอกเลยคันนี้13 24เนาะ นี่13สลา สลัง24เนาะคันนี้ นี่ คันนี้ออโต้แบบกินขาดแล้วเนาะคือเห็นในคลิปไปแล้วโอเคไปเดี๋ยวไปลองอีกร้านสุดท้ายเนาะร้านสุดท้ายมามันสีทันคันข่าวหรือบ่เนาะเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งเนาะโอเคไป เลย เอาที่ไปเนาะ นี่แหละมา โอ้ โอ้โหขาดลอยเลยสิเจ้า เมื่อกี้วะเนาะ เมื่อกี้ก่อนโอ้ขาดลอยเลยกี่ดีนะ ซ้ำเก้ารอบทารามาเท่าไหร่เนี่ย107 GPS เนาะรอบนี้107 G โบตัสได้ยังโบตัสซ้ำ เนี่ย ฮะ ให้เบิ่งขาลงมาอีกลัดหนึ่งเนาะลัดสุดท้ายขาลงเอาเมื่อเลยขาลงเลย โอ้เบรกงานวะเข่งเบรกก่อน ถ้ามันขาลงเนาะทีนี้เลย127 GPS 127 G ขาลงมันตัดบ่ ให้พี่โก้มาเลยมือหนึ่ง ไปหรือเปล่า อย่าเท้าแซงเดี๋ยวอย่าอันนั้น รถหลายใช่ปะ โบแม่นดอก โบแม่น โอเคเนาะจากเครื่องเริ่มฮอนละ โอ้ยสิตัดบ่รถคอยลงไปเลย ไป โอ้ไข่ขาวนั่งครับ ຄັນຂາວນັ່ງຄ້ຳເລີຍວະ. ບໍ່ ຄັນທາງໄກ ຄັນນີ້ໄດ້ຢູ່ທາງໄກ. ເບິ່ງຈີກ່ອນ. ໂອ້ ຄັນຂາວສີ່ລໍ້ຢ່າງດຽວ ໂນ ໂນ. ດຽວເບິ່ງຈີກ່ອນເນາະ ດຽວເບິ່ງຈີກ່ອນ. ຄັນຂາວ ອ້າວ ບໍ່ໄດ້ວະ ຄືບໍ່ເຊື່ອມຕໍ່ວະ? ຈັກຈີບໍ່ຮູ້ເລີຍ ຈີບໍ່ຂຶ້ນເວີຍ ຈີບໍ່ຂຶ້ນວະ ເຈົ້າຈີບໍ່ຂຶ້ນກິນນີ້. ຈີບໍ່ຂຶ້ນ. ໂອເຄເນາະ ດຽວຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍໄດ້ມາຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ ນີ້ກໍຄືແຂ່ງບໍ່ໄດ້ກິນຄັນຂາວຄືເກົ່າເນາະ ຄັນຂາວຊະນະຄືເก่າເນາະ. ຄັນນີ້ແລ່ນໄດ້ເທົ່າໃດວະ 120 ປາຍຈີເນາະ ປ່ຽນ 26 ແລ້ວກໍຍັງແລ່ນບໍ່ຕັດເນາະ ຄືກຳລັງອັດບໍ່ຫຼາຍ ຫຼືຈັ່ງໃດຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ໜ້າຈະທາງສັ້ນພຸ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າກຳລັງອັດບໍ່ຫຼາຍແລ້ວ ມັນລອບຍັງທັນລະມາຊ້ຳ. ຄັນຂາວແດກຄືເກົ່າເນາະ ຄລິບສຸດທ້າຍເນາະ ລ່າສຸດເນາະ ກໍຄືນັ່ງແດກເນາະ ຄັນຂາວແດກຄືເກົ່າ. ໂອເຄ ວ່ານີ້ແຫຼະ ກໍຄືລອບນີ້ກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ລົດສອງຄັນ ລົດຄັນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາມາແລ້ວ ເພາະວ່າເອົາມາບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນຄັນນີ້ຈັກເທື່ອເນາະ. ຊິໄປເຮັດດີມໃໝ່ເນາະ ຊິໄປເຮັດດີມເຫຼືອງຂອງເຮົາໃໝ່ ຊິເຮັດເປັນສະເຕັບແຂ່ງນະບັດນີ້ເນາະ ເຮັດດີມເຫຼືອງໃໝ່ ຊິເອົາມາແຂ່ງໃໝ່ເນາະ ເອົາດີມເຫຼືອງມາແຂ່ງບັດນີ້ ເຮັດເປັນລູກໃໝ່ເນາະ. ແລ້ວຄລິບນີ້ກໍມີຫຼາຍເນາະ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນ ແລ້ວບາຍ let's go ບາຍ.